แล้วนี่
อันนั้นเอาว่าจะใส่ตะกแตน
ปีแข็งแรงแล้วก็
ตั๊กแตนครับ
ก็ดี
ประมาณอาทิตย์หน้าก็เขาก็
ปลาทังก้าครับผมเป็น
หลายอยู่บ่
เศรษฐกิจ อันใหม่
ก็บอกอีแจงว่าทาง
คนกำลังให้ความนิยม อู้ของบนบริเบิ้งของบนพี่น้อง
ก็มันติดยา
โอ้คน
ที่จริง
ข้างบน
ที่จริงต้องเปิดแล้วมื้อนี้บ่อยู่ย้านฝนตกก็เลยเอาคุมไปก่อน
เขาวางบอกว่า
คน
มันมักแดด
กับสวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับอาลีบาบานะครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ ตั๊กแตนปาตังก้าปาทังก้าเนาะ
ปาทังก้า
ปาตังก้า
มันดอกก็ตากแดดเย็นเพ่งอยู่
ครับ
ปาทังก้า
พอดีคุณพ่อเพิ่นเลี้ยงในในโรงเรือนนี่ จำนวนไข่ประมาณ ขีดหนึ่งขีดหนึ่งประมาณขีดหนึ่งพันบาทเนาะ ขีดหนึ่งพันบาท มันก็สิออกอันนี้ได้ได้จักเดือนกันละไอ้จักมือละยี่สิบ
เดี๋ยวนี้อายุยี่สิบสองวัน
สอง ยี่สิบสองมือครับพี่น้องนี่อายุอายุไอ้ตั๊กแตนยี่สิบสองวัน
ลูกบ่ให้บ่ละหามก็เบาๆ
ยี่สิบสองวัน
เอามาพี่ใครจะเบิ่งครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอู้แบบหลายพี่น้องตั๊กแตนเพิ่น
เอาข้างล่างกัน
มันสิบ่บินบ่
บ่บ่บ่เขามีปีกหลายปานใดดอกเพิ่งจะเพิ่งจะตี
โอ้ นี่
จอบข่าวครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้านี่คือติดปีกแล้วเนี่ย
พี่น้อง
อันนั้นเอาว่าจะใส่ตะกแตน
ปีกแข็งแรงแล้วก็
ตั๊กแตนครับ
ก็ดี
ประมาณอาทิตย์หน้าก็เขาก็
ปลาทังก้าครับผมเป็น เศรษฐกิจ อันใหม่
ก็บอกอีแจงว่าทาง
คนกำลังให้ความนิยม อู้ของบนบริเบิ้งของบนพี่น้อง
ก็มันติดยา
โอ้คน
ที่จริงที่จริงต้องเปิดแล้วมื้อนี้บ่อยู่ย้านฝนตกก็เลยเอาคุมไปก่อน
ข้างบน
เขาวางบอกว่า
คน
มันมักแดด
ต้องให้มันอยู่แดดๆแน่เนาะ
อืม
ตัวนี้ออก
อู้หลายหลายพี่น้อง เขาเอาเอาเอาหญ้ายังไม่ให้มันกินนี่คุณบอก
ก็หญ้าหลักๆก็คือหญ้าไอ้หวานเฮานี่ล่ะหญ้าเฮาปลูกให้งัวให้ควายเฮานี่ล่ะ
หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอล
แม่นหญ้าหวานอิสราเอลสิมักที่สุดละ
โอ้นี่หญ้าหวาน
ตัวนี้คือเป็นที่นี่เป็นในมื้อ บ่ได้ลงไปสวนมื้อมันอยู่นำบ้าน
โอ้ ประมาณสองสามพันโตพี่น้องเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่า
แม่น
ธุรกิจใหม่ คนกำลังให้ความนิยมชมชอบนี่ คุณพ่อเพิ่นสิ เลี้ยงไว้ตอนนี้สิ เอาไข่มันเนาะ
แม่นขยายเอาไข่เคยแพร่พันธุ์ไปให้กับ
อืม
เอ่อ พี่น้องเฮานี่ละนำข้างๆบ้านนี่ล่ะเพิ่นก็มาติดต่อไว้หลายเติบอยู่
อืมคุณพ่อเพิ่นจะ
ไข่ของบ้านเขา
พอพันธุ์ไอ้เพาะเอาไข่มันพี่น้องนี่รุ่นแรก
เอาไข่ที่แรกจะเอาโต
ไอ้มันกิโลจักบาทกันล่ะฮะ
อ่ะโตมันกิโลมันกิโลละสี่ร้อยห้าสิบ
เฉพาะโตมันนี่บ่
แม่นโตขายโต
สี่ร้อยห้าสิบบาท
บอกปุ้ยนะ
ถ้าไข่เนี่ยคุณบอก
ค่านี่ไข่นี่กิโลละหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โห
เฮ้ยจะยอมนั่นมา
ขีดละหนึ่งพัน
ขีดละหนึ่งพันบาท
มาตัวนั้น
แม่น
กิโลละหมื่นพี่น้องโอ้ นี่
จึงมาแล้วจึงเนาะ
ตั๊กแตน
มา
ไข่ตั๊กแตนนี่ โอ้ ก็มันออกไข่เบิดนี่ สองสามพันนี่ มันมันสิออกไข่อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ในเขต
รุ่นซ้ำขีดหนึ่งมันที่เขาเลี้ยงมาผ่านมาก็ก็สิได้ไข่อยู่ประมาณสองกิโลนี่ล่ะกว่าๆสองกิโลถึงสามกิโล
สองกิโล หมายถึงว่าอัน
หมายถึงกับไปตีเป็นเงินกับสองหมื่นถึงสามหมื่นเออรุ่น ถ้ามันขายตามเป้าเลยนี่ตามเป้าเลย
โอ้ โห เบิดนี่บ่ถ้ามันออกไข่ประมาณจะเอามาขีดนี่ขีดหนึ่ง
แม่น เออ ว่าเอาโลละหมื่นเลยเนาะขีดหนึ่งกับพัน
โลละมั้ง โอ้เป็น
เออ
เศรษฐกิจตัวนี้
เอาลองมาแต่ว่ามันตามเป้าตามที่เฮา
อันนั้นก็เฮ็ด เฮ็ดโรงเรือนบัดบัดนี้ถ้าถ้ามันไข่แล้วมันสิมันสิไข่อยู่จังได๋เพิ่นบ่
คิดสร้าง ไข่เฮาก็สิเฮ็ดทรายเฮ็ดกองทรายมามันต่างหากต้องเวลาเฮาเห็นมันโคมกันมัน
อืม
ว่ามันจะไข่แล้วเฮาก็ต้องเตรียมที่
อ๋อ
เอาใช่เขาไปตั้งไว้
ทรายเข้าไปไว้มันก็จะเป็นไข่ใส่ทราย
อืม
ฮะเฮาก็สามมื้อจะเก็บไข่เทื่อหนึ่ง
โอ้วันนี้มันมันมันสิออกออกจักรอบบัดนี้
มันสิออกอยู่ ต้นประมาณสี่รอบ
สี่รอบ
แม่น
รอบหนึ่งก็สิได้อยู่ โอ้ รอบละสองหมื่น
บ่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 หมายถึงรวมเบิดแล้วที่แรกอาจสิได้ขีดสองขีดไปจังซั่นนะเออเอารวมๆกันแล้วหมายถึงทั้งทั้งทั้งชุดนี่ล่ะ
อ๋อ อืมทั้งชุดปันถ้าทั้งชุดมันก็สิเป็น อาจสิหลายรอบ
แม่นหลายรอบ
บัดนี้ก็ อายุอายุไขเพิ่นสิอยู่ได้โดนปานใด
บ่เกินสองเดือน
สองเดือน
แม่น
หลังจากเพิ่นโตเต็มที่บ่
แม่นบ่เกินส่วนสองเดือน
เต็มที่นี่หมายถึงว่าเพิ่นเพิ่นออกไข่
เสาตายแต่เฮาบ่กินก็ไข่ตาย
อืม
จะตายไปโดยอัตอัตปริยายไปเลย
อายุไขเพิ่นว่านั่นเถาะ
อายุมันแค่นั้น
อยู่สองเดือนสองเดือนนั้นนับจากไอ้ตัวอ่อนบ่
นับจาก แม่นับจากมื้อเกิดมื้อบ่เลยล่ะ
โอ้อายุไขเพิ่นสิอยู่ได้ประมาณสองเดือน
รอบรอบเพิ่นไว้เนี่ย
ถึงถึงสามเดือนอยู่บ่
บ่ประมาณสี่สิบห้าวันถึงสองเดือนถ้าผู้เลี้ยงได้ดีได้หยังเนี่ยมันก็รอบมันสิไวโตมันใหญ่ไวนะ
บ่ถึง สี่ สี่สิบห้ามื้อ อ๋อโอ้เป็นเป็น
เออขึ้นกับผู้เลี้ยงคือกัน ได้อาหารดีที่มีวิตามินสูงมันก็ใหญ่ไว
อืมครับ
ก็คือคนเฮานี่ล่ะก็กินได้เบิดทุกอย่างอยู่แต่ว่าสิกินตัวใดสิกินแซ่บกว่ากันหั่นน่ะ
สม อ๋อ สมตัวใดมันสิสมบูรณ์บ่นั่นน่ะ
อ่า แม่ที่สมบูรณ์ก็ก็คือกินอาหาร
ก็สิมีตัวสมบูรณ์บ่สมบูรณ์แน่เนาะ
แม่แม่เป็นเรื่องธรรมชาติของสัตว์
อืม อันนี้ครับเป็นอีกทางเลือกครับผมไผต้องการ ถ้าเฮาสิถ้าถ้าถ้ามีคนสิเลี้ยงเขาเขาเขาสิเฮ็ดจังไดคุณบ่
ที่เลี้ยงกันอันดับแรกก็ต้องมียาละอันดับแรกมีแหล่งอาหาร
เริ่มต้น แหล่งอาหาร
แม่แหล่งอาหารละอันดับแรกอย่าลืม
อันดับแรก ขั้นตอนต่อไปคุณพ่อ
ต่อไปก็ติดเอานี่ละเฮ็ดกรง
โรงเรือน
เรื่องเรื่องไว้
เฮ็ดกรง
แล้วก็ติดต่อไข่
เอาเพิ่นเพิ่นเอาหยังมาเฮ็ดนี่ ตะข่ายเนี่ย
ตาข่าย
ตะข่ายมุ้งเขียวอัน
ไข่มุง มุงมุงที่ดีคือคือมุงนี่มุงขาวนี่สามสิบสองตากำลังฮิตกัน
โอ้แบบนี้บ่มัน
ที่เขาออกมันสิทีกว่าคุณภาพจะดีกว่า
ตัวนี้มันสิทนทาน
แม่ต้นพันธุ์แล้วก็ที่กว่าเวลาเฮาบ่ใหม่ๆก็จะใส่ตัวนี้ตัวมันสิน้อยตัวนี้ถ้าเฮามาฟักใหม่ออกอยากออกดอกที่ อ่า
มันสิกัดดอกบ่
บ่มันสิหมุนออกเลยมันตัวน้อยเด้
โอ้โห อ๋อตัวนี้มันตัวใหญ่แล้วมันก็เลยสิบ่ออก
เออเนื้อใหญ่แล้วนะครับทายออกเข้าอนุบาลใส่ของอื่นก่อนตัวนี้จะได้มาใส่นี่
อืมถ้ามันใหญ่แล้วมันสิบ่ออกครับเนี่ย
ตัวนี้อนุบาลก็มีเลยพื้นที่
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกคอกหนึ่งพี่น้องอีกโรงเรือน
เออติดต่อกันมาก่อนฝากกันอาทิตย์หนึ่งเป็น
โอ้ตัวนี้คือกำลัง จะเริ่มจะเริ่มตัวนี้ประมาณจักโตตัวนี้
ตัวนี้บ่บ่บ่หลายดอกเอามาขีดหนึ่งคือกันแต่ว่าต้องใช้คุณภาพในการออกมันบ่ดี สิได้ว่าประมาณครึ่งหนึ่งเอามาคนละเจ้าแม่นขีดหนึ่งคือกันนี่นี่
เอ้า ขีดหนึ่งคือกัน
เอามาคนละเจ้า
ขีดหนึ่งแต่ว่ามันออก
เอาไงออกบ่ดีคือเขาใส่ให้บ่พอก็บ่ฮู้นะเพราะเขา
ออกออกบ่ดี
บรรจุให้เฮามาสิบรรจุเป็นตลับเฮาบ่ได้ไปสั่งเอาบ่ได้เบิ่งตาสั่งสิ่งใส่กันนะ
อืม อ๋อ
เอาใจวัดกันโลดพวกครับ
คุณพ่อสั่งมาจากไส
สั่งมาจากไอ้บ้านโพนงามอำเภอเมือง
อืม
ตำบล
สั่งในเน็ตในสั่งในเพจในเขานี่บ่
สั่งกับญาติพอดีเมื่อเพิ่นเมื่อเพิ่นกับเมียเกียรติที่มาเกียรติแล้วเที่ยวมาบ้านนั่นล่ะเออสั่งให้เรามา
อ๋อ อ๋อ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 ครับ อืม
บอกพี่น้องเราเลี้ยงเบิด
อันนี้
ของเราไอ้ตัวใหญ่เดี๋ยวเราได้ไข่ละ ของเราได้เก็บไข่แล้วได้ขีดหนึงแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวเก็บไข่ก็ถือว่า ได้ประสบความได้ได้ขายแล้ววันเถอะ
แม่นแม่นได้ขายแล้วถ้าได้เก็บไข่เลย เอามาใส่เรือกันนี่ล่ะแต่ว่าของเราเป็นรุ่นใหญ่กว่านี่ประมาณสิบปีแล้ว
อืม แต่ว่ามันก็เป็นไอ้หยังก็ละพันธุ์เดียวกันเนาะไอ้ปลา มันมันมีจักสายพันธุ์มีสายพันธุ์เดียวนี่บ่
มีมีหลายอยู่มีหลายพวกที่เขาเลี้ยงเป็นอาชีพเขามีหลายสายพันธุ์แห่งตัวเมือนี่ พันธุ์ตั๊กแตนเขียวตั๊กแตนโม่มีหมด
อ๋อ แต่ว่าคนให้ความนิยม
แต่ว่าตัวนี้มันนี่มากก่อนแล้วก็มันก็หลาย
อ๋อสิอาจอาจจะเลี้ยงง่ายจังซี่บ่
เป็นพันธุ์อื่น แหม
อืม
พันธุ์อย่างอื่นก็ที่แพงกว่านี้ก็มี
อืม
มันมีหลายสายพันธุ์
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ อ้าวพี่น้อง อ่าไผต้องการอยากเป็นแนวทางไผอยากจะเลี้ยงตั๊กแตนปาตังค่าปาตังก้านะครับผมนี่ก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้ครับผม ถือว่าเป็นอีกอ่าอาชีพหนึ่งอาชีพเสริมนะครับ แต่ว่าสามารถทำเงิน ทำเงินได้พอสมควรครับ ขีดละหนึ่งพันกิโลหนึ่งหนึ่งหมื่น เฉพาะตัวแม่นี่คันเอาไปขายทอดกับประมาณกิโลกิโลละสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง อืม ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอเคครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมนี่ปลาตั๊กแตนปาตังก้าเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ